มาครับคุณผู้ชมคลิปนี้ผมพาอัปเดตสต็อก Vios นะครับพร้อมกับ Vios ที่เข้ามาใหม่อีก ห้าหก คันนะอย่างคันนี้เลยคันแรกไมล์สามหมื่นเก้าพัน โลโอ้โหเป็นไง Vios สองพันสิบเก้า นะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดตัวรองท็อปฮะฝั่งนี้ครับทะเบียน ห้าศูนย์หนึ่งเก้า ไมล์ห้าหมื่น โลมีแต่ไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นเลยคลิปนี้บอกเลยว่าใครดูใครสนใจ Vios อยู่ได้รถไปใช้แน่นอนคุณภาพเกรด A ทุกคันและรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่น โลเข้าศูนย์ครับมีแถมให้เลยในคลิปนี้ใครสนใจตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆที่สนใจรถยนต์มือสอง Vios มือสองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับ Vios มือสอง พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้นะครับคลิปนี้มาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ มีอัปเดต Vios นะเข้ามาอีกล็อตหนึ่งประมาณ หก คันนะให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับพี่ๆจะได้ดู Vios อย่างจุใจนะว่ามีคันไหนน่าสนใจบ้างสำหรับสาวก Vios นะวันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับกรุงเทพมินบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะฮะตรงนี้เขาเรียกว่าโกดังที่สามเป็นโกดังเก็บรถเข้าใหม่เป็นโกดังเก็บรถที่รอปรับสภาพนะครับวันนี้มี Vios คันไหนน่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวได้ดูกันแน่คลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปก่อนจะพาไปดูรถนี่สองคันข้างหน้านี้ผมบอกเลยว่าเด็ดไฮไลท์ทั้งคู่เลยผมขอแจ้งแบบนี้ก่อนสิ่งที่พี่ๆดูคลิปนี้แล้วพี่ๆจะได้จากคลิปนี้นะครับวันนี้นะฮะได้รถที่มีคุณภาพเกรด A ทุกคันไปใช้งานนะครับทำไมถึงเป็นเกรด A ล่ะนะครับรถที่การันตีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับนะ Vios สองคันนี้หรือว่าคันไหนที่ผมให้ดูแล้วแต่หนึ่งเลยเป็นรถหน่วยงานนะครับรถหน่วยงานคืออะไรรถหน่วยงานคือข้อดีนะครับของรถหน่วยงานคือเข้าศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกนะฮะทุกหมื่นโลหรือทุกหกเดือนนะครับรถจะโดนเรียกเข้าศูนย์นะครับไม่มีข้อยกเว้นนะเน้นย้ำเลยว่าไม่มีข้อยกเว้นที่เป็นรถหน่วยงานนะครับจะต้องเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลหรือทุกหกเดือนถ้าวิ่งไม่ถึงนะถ้าวิ่งถึงหมื่นโลปุ๊บ จี พี เอส จับเลยเรียกเข้าศูนย์นะครับเป็นข้อกำหนดในสัญญาออกไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับตรงนี้ มันจะการันตีได้ว่ารถเราเนี่ย เข้าศูนย์ทุกระยะการันตีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเพราะว่ามันมีบ่งบอกในศูนย์หมดเลยนะครับอันดับที่สองผมตรวจสภาพรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับโดยบริษัท Third Party บริษัทมาตรฐานสากลนะครับธนาคารส่งมาตรวจเองนะครับจะตรวจสภาพรถตั้งแต่ภายนอกนะฮะภายในห้องเครื่องช่วงล่างนะครับเครื่องเกียร์ทั้งหลายนะฮะหลักๆเนี่ยหกจุดเจ็ดจุดหลักนะครับตรวจสภาพรถ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับการันตีว่ารถเราเนี่ยเกรด A ของแท้นะฮะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมีใบ cer ตัวรถออกให้นะมันจะขึ้นแพลตฟอร์มบนเว็บไซต์เลยนะครับออกให้ชัดเจนนะครับพี่ๆสบายใจได้ในจุดนี้นะครับสามนะฮะ วันนี้ครับใครที่สนใจรถคันไหนก็แล้วแต่ที่ผมนำเสนอไปนะครับประกันเครื่องเกียร์ฟรีหนึ่งปี สองหมื่น โลนะครับประกันเครื่องเกียร์ตรงนี้นะ พี่ๆอาจจะมองว่าเฮ้ยคุณบิวที่ไหนเขาก็แถมกันประกันเครื่องเกียร์มันเป็น warranty ของทางร้านอยู่แล้วนะปกตินะไม่ใช่นะพี่นะ warranty ที่ผมแถมให้พี่ๆนะครับเป็นการเข้าศูนย์นะครับ เป็น warranty ศูนย์นะครับแจ้งแบบนี้ก่อนนะข้อแตกต่างนะทราบกันดีนะครับประกันเข้าอู่ก็คืออู่ข้างนอกอู่ข้างทางใครก็ได้ซ่อมรถเรานะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับที่ผมแถมไปนะเป็น warranty เข้าศูนย์นะครับหนึ่งปี สองหมื่น โลนะเข้าใจกับเข้าใจตรงกันนะพี่นะเข้าใจตรงกันนะฮะเข้าศูนย์หนึ่งปี สองหมื่น โลฟรีนะครับอ่านะฟรีใช้คำว่าฟรีนะครับตามนี้เลยนะพี่ๆจะได้ไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้มีคันไหนที่เป็นไฮไลท์บ้างผมขอเริ่มด้วยแบบไฮไลท์สุดๆก่อนเลย นี่เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้เลยนะครับ Vios ด้านหน้าแบบนี้ Gen สาม ครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เงาเงาแบบนี้ครับงดงามฮะล้อแม็กเป็นรมดำปัดเงาครับทะเบียนจำไว้นะพี่นะใครที่สนใจคันไหนนะครับแคปหน้าจอมาหรือว่าทักไลน์ผมมาโทรมาหาผมหน้าเบอร์อ่าหน้าคลิปนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับต่างจังหวัดออกได้ครับผมมีบริการฝากเซ็นถึงที่นะครับดอกเบี้ยต่ำสุดนะฮะถ้าเกิดว่าลูกค้าเครดิตดี <coughs> ขออภัยถ้าเกิดว่าลูกค้านะครับพี่ๆที่เครดิตดีจริงๆอาจจะมีผ่อนบ้านนะผ่อนรถอยู่แล้วนะครับผ่อนบัตรเครดิตดีๆอ่ะแบบเกินปีแล้วว่าผ่อนดีผ่อนตรงไม่เคยเบี้ยวไม่เคยล่าช้าอะไรเขานะครับเอาดอกเบี้ยต่ำสุดไปเลย สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่ครับดอกเบี้ยชนเรทป้ายแดงนะครับ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะแบบฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องใช้เงินดาวน์ด้วยนะเอาไปเลยครับดอกเบี้ยต่ำสุด สองจุดสามเก้า นะครับถ้าเกิดว่าเครดิตปกติทั่วไปนะอาจจะไม่ได้ดีมากไม่ได้มีโลนใหญ่บ้านรถอะไรอย่างนี้นะครับต่ำสุดคือ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับมีให้นะสำหรับดอกเบี้ยสำหรับคนที่ซีเรียสดอกเบี้ยมาหาผมได้เลยนะครับต่อเลยที่รถคันนี้นะครับ คันนี้เป็นตัวไฮไลท์ที่สุดที่จะนำเสนอผมขอเปิดด้วยคันนี้ก่อนเลยนะทะเบียน สี่สี่เก้าสอง นะครับสนใจติดต่อมานะครับเป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดครับตัวรองท็อปปี สองพันสิบเก้า นะครับที่สำคัญเลยที่เป็นไฮไลท์ที่ผมแจ้งไปนะครับคือเลขไมล์นะครับคันนี้นะครับเลขไมล์เพียง สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย โล คุณผู้ชมครับรถปีสิบเก้านะครับผ่านมาแล้วห้าปีนะฮะผมตีเฉลี่ยไว้ให้ไมล์ สี่หมื่น ก็ได้อะไมล์ สี่หมื่น โลนะครับคันนี้นะจริงๆมันสาม สามหมื่นเก้า กว่าๆนะหลักร้อยผมตีให้ สี่หมื่น เลยนะครับปีสิบเก้าไมล์ สี่หมื่น เฉลี่ยการใช้งานเนี่ยประมาณ แปดพัน โลต่อปีคุณผู้ชมคันนี้ไฮไลท์มากราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับแบบฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่ประมาณ หกพันหกร้อย นะพี่ผ่อน หกพันหกร้อย พี่ได้รถสภาพน้องๆป้ายแดงไมล์ สามหมื่นเก้าพัน ไปใช้นะครับโคตรคุ้มเลยคันนี้เป็นรถสีขาวด้วยนี่พาดูเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดหมดเลยนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน วีออสรุ่นมิดคันนี้มีด้านหลังนิดหน่อยที่ถากมานะครับตรงเนี้ยผมเก็บงานดูแลให้นะพี่นะไม่ต้องกังวลนะครับรถทุกคันนะครับผมไม่ได้ขายตามสภาพนะผมปรับสภาพให้เรียบร้อยนะครับอ่าเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับล้างขัดสีสปาซาวน่าให้หมดทุกอย่าง นะครับในราคานี้มีประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่น โลไปให้ด้วยและถัดมาอีกคันหนึ่งคือคือคันนี้ทะเบียน ห้า ศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ ห้าศูนย์หนึ่งเก้า เนี่ยเดี๋ยวผมขอดูราคานิดนึง อ่ะห้าศูนย์หนึ่งเก้านะพี่ๆเป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดเหมือนกันนะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดร้อย โลนะครับคันนี้ไมล์ ห้าหมื่นเจ็ดร้อย โลคันนี้ไมล์ สามหมื่นเก้าพัน ขยับมานิดนึงไมล์ ห้าหมื่นเจ็ดร้อย โลมากกว่ากันหมื่นหนึ่งนะก็เอาลดราคาไปเลยหมื่นหนึ่งนะครับฝั่งขวาสามแปดเก้าฝั่งซ้าย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสี่ร้อย เอาสิเอานะครับใครบอกว่าเอ้ยผ่อน หกพันหกร้อย คุณบิวผมว่ามันแรงไปนะผมขอผ่อนไม่เกิน หกพันห้าร้อย ได้ไหมนี่ผ่อน หกพันสี่ร้อย ไมล์ ห้าหมื่น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดปี สองพันสิบเก้า ฮะพวกนี้เป็นรถหน่วยงานหมดเลยเข้ามาใหม่ทั้งคู่เลยนะครับเดี๋ยวมีเข้ามาใหม่ให้ดูอีกเพียบเดี๋ยวพาไปดูนะดูสองคันนี้ก่อนไมล์ ห้าหมื่นเจ็ดร้อย โลกับราคาที่ตั้งขายอยู่เพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสี่ร้อย นะครับได้รถหน่วยงานเหมือนกันรุ่นเดียวกันเลย Vios รุ่นมิดตัวรองท็อปมีจอทัชสกรีนให้มีแอร์ออโต้มีกล้องหลังให้นะครับเบาะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วประมาณนี้เลยสองคันนี้ไมล์ สามหมื่นเก้าพัน ไมล์ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับผ่อนอยู่ หกพันหกร้อย กับ หกพันสี่ร้อย สองคันนะเดี๋ยวขยับไปดูนิดนึง เดี๋ยวมีให้ดูอีกอ่าสาขาใหญ่นะครับโกดังที่หนึ่งนะผมมีให้ดูอีกอ่าสองสามคันเดี๋ยวพาไปดูนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนว่ามีคันไหนบ้างอ่านะยาริสนะนี่ยาริสตัวสปอร์ตนะครับแฮชแบ็กห้าประตูก็มีเหมือนกันใครรู้จักบิววีออสมือสองแน่นอนว่าจะต้องรู้จักบิวยาริสเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะขายอยู่สองยี่ห้ออยู่แล้วผมเน้นขายรถเล็กนะรุ่นอื่นขายได้ไหมขายได้เหมือนกันนะครับแต่ก็จะเน้นขายที่รถเล็กมากกว่านะครับคันนี้ Vios อ่าหนึ่ง ขออภัยยาริส หนึ่งจุดสอง G Plus นะครับ G Plus เป็นตัวท็อปสุดเหมือนกันนะปีสิบเก้าคันนี้รู้สึกจะราคาจะอยู่ประมาณสาม สามแปดเก้า สามเก้าเก้าประมาณนี้นี่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปีสิบเก้าไมล์ สามหมื่นสองพัน ใครอยากได้ยาริส หนึ่งจุดสอง G Plus ตัวท็อปสุดมีสองสีนะครับรุ่นนี้มีสีบรอนซ์เงินคันนี้แล้วก็สีเทาดำนะครับราคาเท่ากันเลยไมล์ใกล้ๆกันนะ สามหมื่น กว่า สี่หมื่น กว่า ห้าหมื่น กว่ามีครบหมดเลยสำหรับยาริสเผื่อใครชอบนะแวะมายาริสแป๊บหนึ่งทีนี้มาดู Vios ต่อนี่เลยคันข้างหน้าของคุณผู้ชมนี้คุณผู้ชมบอกเมื่อกี้นี้สองคันสีขาวอาจจะไม่ชอบสีขาวคุณบิวอาจจะเหลืองง่ายนะผมจอดตากแดดบ่อยผมไม่มีหลังคาเอาไว้จอดรถนะครับสีบรอนซ์เงินตอบโจทย์ สีบรอนซ์เงินแดดไม่เลียสีนะครับสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายสีบรอนซ์เงินเป็นริ้วเป็นรอยน้อยนะครับ การดูแลรักษาง่ายสีบรอนซ์เงิน Vios ครับ หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดปี สองพันสิบเก้า ครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน โลคันนี้นะผมแจ้งเลขไมล์ผมแจ้งราคาชัดเจนทุกคลิปทุกคันนะครับไม่มีมาหมกนะโอ้คันนี้ขายถูก สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แต่ไมล์เท่าไหร่พี่ต้องถามก่อนนะไม่ใช่ไมล์หลักหมื่นแล้วมาขายราคานี้มันไม่ได้นะครับอ่ะคันนี้นะครับทะเบียน เจ็ดหนึ่งสามแปด ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน โลเป็น Vios รุ่นมิดรุ่นเดียวกับไอ้สองคันข้างหน้านั่นแหละสีขาวนะครับเป็นตัวรองท็อปเหมือนกันจอทัชสกรีนแอร์ออโต้กล้องถอยเบาะหนังมีครบไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอก daytime running light ครบถ้วนในราคา สามแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเท่าไหร่ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หกพันหนึ่งร้อย อ่ามันจะถูกกว่าสองคันข้างหน้าเมื่อกี้นี้ที่เราได้ดูกันไปนะครับอ่าสองคันข้างหน้าก็จะผ่อน หกพันสี่ร้อย หกพันหกร้อย ใช่ไหมฮะแพงไปคุณบิวผมผ่อนไม่ไหวเอา หกพันหนึ่งร้อย ไปใช้พี่ Vios รุ่นเดียวกันเหมือนกันทุกอย่างเลยต่างกันที่เลขไมล์ราคาก็หล่นลงมาด้วย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน พี่ครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ หกพันหนึ่งร้อย จัดไปนะเป็นอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์นะครับไมล์ก็ไม่ได้เยอะมากมาย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน โลเฉลี่ยหารห้าปีดูนะครับหารห้าปีเนี่ยจะวิ่งอยู่ประมาณ สองหมื่นสองพัน โลต่อปี สองหมื่นสองพัน โลต่อปีเอาจริงๆอ่ะคือการใช้งานปกติเลยพี่รถใช้ประมาณ สองหมื่น สองหมื่น นิดๆเนี่ยคือการใช้งานปกติส่วนไอ้ใครไมล์หลักหมื่นเนี่ยไมล์ สามหมื่นเก้าพัน ไมล์ ห้าหมื่น เนี่ยคืออันนั้นมันใช้น้อยจริงๆนะเราต้องวงเล็บไว้กันว่าอันนั้นมันคือใช้น้อยจริงๆราคามันก็เลยมีราคากันนิดนึงสามเจ็ดเก้า สามแปดเก้าอย่างคันนี้ใช้งานปกติทั่วไปรถหน่วยงานเหมือนกันเข้าศูนย์ทุกระยะถ้าพี่ไม่ซีเรียสนะครับไม่ซีเรียสเรื่องสีด้วยอยากได้สีบรอนซ์เงินอยู่แล้วคันนี้ตอบโจทย์ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหนึ่งร้อย ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า มีให้หรือเครดิตดีมากๆ สองจุดสามเก้า มีให้เหมือนกันนะครับตามนี้ ตามนี้เลยขยับมาด้านนี้ทะเบียนสวยๆอ่าวีออสสีขาวคุณบิวผมอยากได้หาทะเบียนสวยอยากได้ทะเบียนสวยใช่ไหมพี่สองตัวทะเบียนหกเจ็ดสวยพอไหมคันนี้ผมรีวิวแยกเดี่ยวไปแล้วด้วยในช่องว่าอ่าแงะแกะให้ดูทุกซอกทุกมุมอยู่แล้วนะครับรถทุกคันเป็นรถหน่วยงานเกรด A ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมีประวัติศูนย์ให้ดูพี่ๆสนใจรุ่นไหนคันไหนทักหาผมนะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด บิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยคันนี้ครับ ทะเบียนหกเจ็ด Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดปี สองพันสิบเก้า เช่นเดียวกันนะครับเลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน โลไมล์ไม่เยอะเหมือนกันเลยไมล์แค่ หกหมื่นแปดพัน โลแต่ทะเบียนสวยครับขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสี่ร้อย นะฮะเอาเลขทะเบียนไปด้วยเลยไม่ได้ยึดทะเบียนคืนนะครับเอาทะเบียนนี้ไปด้วยเลยในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่น โลเข้าศูนย์มีให้ทุกคันตั้งแต่พูดมาตั้งแต่ต้นคลิปมันเลยนะมีให้ทุกคันนะครับตามนี้เลยประมาณนี้สำหรับฝั่งนี้นะก็จะมีเข้าใหม่อยู่ประมาณนี้ทะเบียนสวยนะไมล์หกหมื่นแปดพัน จำจำเลขทะเบียนไว้นะครับผ่อนอยู่ หกพันสี่ร้อย นะไมล์กลางๆนะครับรถสวยสภาพเกรด A ผมรีวิวแยกเดี่ยวมาในช่องเรียบร้อยแล้ว สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหนึ่งร้อย เดี๋ยวพาไปดูที่สาขาใหญ่สาขาสาขาใหญ่นะอ่าสาขาหนึ่งนั่นแหละนะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกประมาณ สามสี่ คันอยู่ที่นู่นเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามีคันไหนที่น่าสนใจอีกไมล์ สามหมื่นเก้าพัน ดูแล้วไมล์ ห้าหมื่น ดูแล้วเดี๋ยวมีมาอีกราคาต่ำกว่านี้ก็มี สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน แต่พี่ได้รุ่นมิดเอาไหมพี่สนใจไหม สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน พี่ผ่อนเริ่มต้นอยู่ ห้าพันเก้าร้อย เดี๋ยวพาไปดูถ้าอย่างนั้นรอแป๊บหนึ่งไปดูกันครับ อ่าโอเคครับคุณผู้ชมเรามาถึงที่สาขาใหญ่กันเรียบร้อยแล้วนี่นี่เปิดไฟกระพริบอยู่ตรงกลางเห็นไหมอันนั้นยาริสโฉมใหม่นะปี สองพันยี่สิบสาม นะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสามจำไม่ผิดนะเป็นตัวสปอร์ตนะครับเป็นยาริสตัวโฉมปัจจุบันเลย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ไม่หลักหมื่นเหมือนกันนะเผื่อใครสนใจนะครับแล้วก็ข้างหน้าเรานี้นะ Vios สีดำ หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดปี สองพันสิบเก้า คุณผู้ชมเลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น โลประมาณนี้แต่ราคาถูกครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันเก้าร้อย เอามาดูกันนิดนึงคันนี้พี่ๆเขาถ่ายรูปรถเข้าใหม่อยู่พอดีเลยนะเดี๋ยวผมพาดูนี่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  นะภายในเนี่ยมันจะเป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับ Vios ตัวมิดนะเลขไมล์อ่ะไขให้ดู หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน โลคุณผู้ชมรับได้ไหมรถห้าปีเฉลี่ยการใช้งาน สองหมื่นสองพัน โลต่อปีนะครับแต่ได้ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันเก้าร้อย ผ่อนแค่ ห้าพันเก้าร้อย Vios ตัวมิดคุณผู้ชมครับตัดสินใจได้เลยนะคันนี้ถูกด้วยทะเบียนสวยด้วย สี่สี่แปดสาม ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับไม่มีค่าทะบงทะเบียนอะไรทั้งสิ้นประกันเครื่องเกียร์มีให้เหมือนเดิมหนึ่งปี สองหมื่น โลประกันเข้าศูนย์นะครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวมีข้างหลังอีกพาไปดูข้างหลังแต่เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปนะเดี๋ยวมันเดินไกลนะมันมีโซนช่างอยู่เดินไกลผมขออนุญาตตัดคลิปไปดูที่เหลือกันไปครับ อ่าโอเคครับคุณผู้ชมเราเดินมาถึงโซน maintenance และเป็นที่รถเข้าใหม่มาเราจะมาล้างปรับสภาพกันตรงนี้นะครับคันนี้อีกหนึ่งคันนะที่เข้ามาใหม่นะปรับสภาพอยู่นะครับนี่ผมให้ดูเลยแล้วกันนะคันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะทะเบียนสวยด้วยนะครับเลขไมล์อยู่ประมาณ ห้าหมื่นสามพัน โลเวลาเราสปารถเราดูแลรถให้ลูกค้านะพี่นะเราเอาออกมาล้างแบบนี้เลยถอดล้อล้างช่วงล่างขัดสีฉวีวรรณห้องคงห้องเครื่องเอี่ยมๆไมล์ห้าหมื่นสามพันคันนี้จำไม่ผิดแน่นอนนะครับดูเลขทะเบียนสวยด้วย สามสาม ตองสาม สาม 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 ศูนย์พี่ได้เลขทะเบียนนี้ไปใช้เลย Vios ตัวมิดครับตัวรองท็อปเหมือนกันมีกล้องถอยให้ดูโครงสร้างนะเนี่ยหัวนงหัวน็อตนะครับไม่เคยขยับเลยนะครับหัวนงหัวน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับผมสปารถให้แบบนี้เลยทุกคันนะฮะรับประกันได้ว่าโครงสร้างไม่มีการชนหนักหรือความจมน้ำนะครับดูแลรักษารถให้แบบนี้นะล้างเอี่ยมๆนะฝุ่นไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมนะครับคันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไปดูหน้าห้องเครื่องกันนิดนึงว่าพี่เขาทำอะไรกันอยู่อ่ามาถึงขนาดนี้แล้วก็มาดูเลยนี่ เราล้างห้องเครื่องให้ทำความสะอาดให้แบบนี้เลยนะอ่าปัดกวาดเช็ดถูนะครับรับประกันได้ว่าทุกคันเนี่ยออกมาเอี่ยมทุกคันนะฮะสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะคันนี้ฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ หกพันสี่ร้อย นะครับได้ไมล์ห้าหมื่นสามพันไปใช้ได้ทะเบียนสวยด้วย สามสามสามศูนย์ ไปใช้คันนี้สีขาวเข้าใหม่เหมือนกันเอาติดก็เข้ามาใหม่เพียบเลยเผื่อใครสนใจเอาติดนะสี navy blue นะคันนี้สวยเลยสีดำก็มีเหมือนกันเอาติดนะครับไปอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการเล่นรถโตโยต้านะเสียงอาจจะดังนิดนึงนี่คันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ผมจำได้แน่นอนเพราะว่าลูกค้าผมก็สนใจอยู่เหมือนกันเพราะรถราคาถูกปกติตัวมิดไม่เคยต่ำกว่า สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับวันนี้ตัวมิด สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ทะเบียนนี้ สองศูนย์สี่เก้า นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะไม่เยอะนะพี่เอารถห้าปีเนี่ยพี่เอาไปหารเฉลี่ยดู หนึ่งแสนสามหมื่น โลหารห้าปีมันจะได้ประมาณ สองหมื่น นิดๆนะครับ สองหมื่น นิดๆอ่านี่ให้ดูเลขไมล์ ได้รถสภาพนี้ได้รถหน่วยงานเกรด A หนึ่งแสนสามหมื่น กับอีกหลักอีกหลักร้อยโลในราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน พี่ไม่เคยขายราคานี้มาก่อนเลยรถโครงสร้างเกรด A แบบนี้เลยนะเนี่ยให้ดูนะครับคลิปนี้มันอาจจะรีวิวรถรวมๆผมไม่ได้แกะให้ดูทุกคันแบบนี้นะครับแต่ถ้าพี่สนใจคันไหนนะครับพี่ติดต่อผมได้โดยตรงนะบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับผมสามารถรีวิวรถคันนั้นๆที่พี่สนใจเนี่ยให้พี่ดูส่วนตัวได้เลยแบบแกะรอบคันเหมือนทุกคันที่ผ่านมาที่ผมทำให้ดูนะครับคลิปนี้เป็นคลิปรวมผมพยายามให้ถ่ายให้เห็นรวมๆก่อนว่ามีคันไหนเข้ามาบ้างนะราคาประมาณเท่าไหร่เลขไมล์ประมาณเท่าไหร่รถสภาพแรกรับเป็นยังไงเนี่ยอย่างคันนี้แรกรับยังไม่ได้ล้างขัดสีอะไรเลยนะครับเดี๋ยวมันจะโดนไปยก ไว้ตรงนั้นแล้วก็ไปล้างขัดสีเปลี่ยนถ่ายของเหลวอะไรอยู่ตรงนั้นเหมือนกันนะครับก็จะมีบริการแบบครบถ้วนเลย สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันเก้าร้อย พี่ วีออสตัวมิ้นสีขาวไมล์แบบนี้นะครับใช้งานได้คันนี้เมื่อกี้นี้ที่ถ่ายมาเขาเอามาถ่ายเข้าใหม่แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้สามคันมีให้ดูสามคันสำหรับโกดังนี้นะครับสาขาใหญ่นะที่เหลือก็จะเป็นพวกยาริสแล้วนะครับใครที่สนใจ Vios คันไหนก็แล้วแต่ที่ผมให้ดูไปนะไล่มาดูตั้งแต่ไมล์ สามหมื่นเก้าพัน โลนะครับจนถึงไมล์ ห้าหมื่น กว่าจนจนมีไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน โลมีไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น โลให้ได้รับชมกันนะครับผ่อนเริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อย ถึง หกพันหกร้อย เองนะครับและคันนี้ก็เป็นยาริส เอทีฟ เข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับคล้ายๆ Vios แหละตัวยาริส เอทีฟ นะครับสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับปียี่สิบสองไมล์ สี่หมื่น เองนะปียี่สิบสองไมล์แค่ สี่หมื่น เองนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ก็ฟรีดาวน์ก็ผ่อน เจ็ดพันหนึ่งร้อย อ่ะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครอยากเล่นรถปีใหม่ๆไมล์น้อยๆไปใช้นะครับตรงนี้ก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับเบอร์โทรผมหน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะยินดีให้บริการนะครับวันนี้ผมก็มาเดินอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาใหญ่เมื่อกี้โกดังสามแล้ววันนี้ก็มาอยู่สาขาใหญ่ต่อเพราะว่ามีรถ Vios ที่มันเข้าใหม่อีกสามคันอยู่ตรงนี้นะครับก็พามาดูกันเนี่ยทั้งแถบเลยนะจะเป็นยาลงยาริส Vios นะเนี่ย Vios ตัวมิดเหมือนกันนะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับพี่ๆสนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับที่ผมถ่ายให้ดูพี่ติดต่อมาได้เลยรีบด่วนเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้คือถ้าอยากได้ไมล์น้อยๆเนาะไมล์สามหมื่นเก้าพันเงี้ยไมล์ห้าหมื่นกว่าๆเงี้ยมันค่อนข้างจะหายากนะครับเพราะฉะนั้นรีบกันนิดนึงนะครับติดต่อมาได้เลย ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด บิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยยินดีให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็น Vios หรือยาริสนะฮะได้ทุกคันเลยนะครับส่วนถ้าเกิดว่าสนใจยาริสผมมีช่องยาริสให้ดูอีกช่องหนึ่งนะครับชื่อว่าบิวยาริสมือสองนะครับพี่ๆสามารถ search ใน YouTube ได้เลยนะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นชื่อบิวยาริสมือสองขึ้นมานะครับก็เอาไว้ดูยาริสกันนะช่องนี้เป็นช่อง Vios นะครับก็จะรวบรวม Vios ไว้ให้ดูเหมือนกันนะครับใครสนใจรีบติดต่อมานะครับทุกคันที่ผมแจ้งไป รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่น โลเข้าศูนย์นะครับรถ Toyota ก็เข้าศูนย์ Toyota เลยนะครับตรงนี้โคตรคุ้มนะครับในราคานี้นะมีบริการหลังการขายแบบนี้จุใจแน่นอนสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนใครสนใจรุ่นไหนคันไหนทักมาหาผมนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ